สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ Nookao ก็หลังจากที่เราเฮ็ดปลาแดกปลาร้าแล้วเนาะ เราก็จะมาเฮ็ดปลาจ่อมต่อค่ะ Nookao ก็จะใส่กระเทียมประมาณจักหัวใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่เกลือค่ะ เกลือบักเม็กค่ะ เกลือเม็ดใหญ่ค่ะ Nookao ก็จะกะเอาเนาะ ใส่ผงนัวพร้อมจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง แล้วก็ข้าวเหนียวประมาณจักปั้นน้อยหนึ่งค่ะ Nookao ก็จะคลุกใส่กันค่ะ ครั้งแรกเด้อพี่น้องที่ Nookao ลองเฮ็ดปลาจ่อมสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะ Nookao เห็นอยู่ใน YouTube ค่ะ เป็นตากิน Nookao ก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่งค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าพอเพิ่นเป็นจักหน่อยเราก็จะมาใส่ข้าวคั่วค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลุกเข้ากันค่ะพี่น้อง เกลือกับอ่าปลาให้เพิ่นเข้ากันเนาะ เราก็จะใส่เกลืออีกจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง เอาบัดนี้ ใส่ข้าวคั่วคงจะหอมดีเนาะพี่น้องเนาะ อืม Nookao ก็คลุกเสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่กระปุกไว้ค่ะ เดี๋ยวเราถ้ามามึงนำกันเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว Nookao จะพาพี่น้องมาใส่ข้าวคั่วอยู่ค่ะ ประมาณจักห้าหกมื้อเราก็จะมาใส่ข้าวคั่วเนาะ ตอนนี้เราใส่กระปุกไว้ก่อนค่ะพี่น้อง อืม เฮ็ดปลาจ่อมไว้ถ้ากินค่ะ เรียบร้อย บัดนี้เราก็แตะแตะแตะจักหน่อย ปิดฝา แล้วก็มาเช็ดค่ะพี่น้อง เช็ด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  มาถ้าใส่ข้าวคั่วนำกันนะพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยว Nookao จะพาพี่น้องมาใส่ข้าวคั่วนำกันค่ะ Nookao ก็หลังจากที่หมักแล้วก็เอาไว้ประมาณหกมื้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็เป็นเรียบร้อยแล้วค่ะปลาจ่อมเรา Nookao ก็จะพาพี่น้องมาใส่ข้าวคั่วค่ะทีนี้ ใส่ข้าวคั่วค่ะ เราก็จะเอาออกจากกระปุกก่อนเนาะ ส่วนข้าวคั่ว Nookao ก็เอาข้าวคั่วข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง เป็นข้าวเหนียวเนาะ Nookao ก็มาคั่วให้เป็นสีใหม่ๆจักหน่อยค่ะ เพิ่นจั่งจะหอมค่ะ เปรี้ยวแล้วพี่น้อง น่ากินมากเลยเด้อพี่น้องนี่มาเอาข้าวเหนียวมาจ้ำเอาเด้อจ้า พอดี Nookao ว่าจะส่งไปให้หลานอยู่อ่าเยอรมันค่ะพี่น้อง ตอนนี้ Nookao ก็ใส่ข้าวคั่วค่ะพี่น้อง กะเอาค่ะ ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ Nookao ก็จะใส่ผงนัวพร้อมค่ะพี่น้อง ประมาณจักหยิบหน่อยหนึ่งค่ะ เราก็จะคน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 เนาะ น่ากินคักพี่น้องเอ้ย ใส่ผงชูรสก่อนบัดนี้ บ่ทันได้พอค่ะ ใส่ข้าวคั่วอีกเนาะ ข้าวคั่ว Nookao ก็ก็จะเป็น <laughs> บ่แหลกเด้อพี่น้องก็จะพอประมาณค่ะ เอาสีไหม้ๆจักหน่อยเพิ่นจั่งจะหอมค่ะพี่น้อง เรียบร้อยค่ะ แตะมือบัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮ้ย Nookao ก็จะใส่โหลไว้คืนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยว Nookao จะส่งไปให้หลานอยู่เยอรมันค่ะพี่น้อง ก็จะส่งปลาร้าไปให้เขากินพร้อมค่ะ Nookao ก็ขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนที่เข้ามารับชม Nookao เด้อพี่น้องเด้อ ใส่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Nookao ค่ะ เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ Nookao ก็จะลาไปค่ะพี่น้อง เรียบร้อยค่ะ บ๊ายบาย